ความหมายของการเมือง การเมืองหมายถึง กิจกรรมของบุคคลในอันที่จะขจัดปัญหาหรือความขัดแย้งที่มีผลกระทบต่อสาธารณะ การจัดการแบ่งปันหรือสรรประโยชน์ทรัพยากร หรือสิ่งที่มีคุณค่าตามโอกาสและความสำคัญของกลุ่มและบุคคล เพื่อความคงอยู่และสวัสดิภาพของสังคมโดยรวม ปัญหาหรือความขัดแย้งที่มีผลกระทบถึงสาธารณชน หรือบุคคลอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาสังคม หรือปัญหาของระบบการเมืองที่เป็นอุปสรรคต่อการจัดสรรแบ่งปันทรัพยากร และสิ่งที่มีคุณค่าทางสังคม ความขัดแย้งทางสังคม ผลอันเกิดจากความแตกต่างระหว่างกลุ่มและปัจเจกชนในสังคม ซึ่งรวมทั้งแนวความคิดหรือทัศนคติที่ขัดแย้งกัน อันเนื่องมาจากผลของความขัดแย้งเหล่านั้น ในสังคมไทย ย่อมจะมีรูปแบบความขัดแย้งแตกต่างกันของปัจเจกบุคคลอยู่มาก เนื่องจากแต่ละบุคคลต่างก็มีบุคลิกลักษณะและสถานการณ์ทางสังคมแตกต่างกันในทุกๆด้าน และนี่เองก็เป็นความแตกต่างอันเป็นพื้นฐานของแนวโน้มความขัดแย้งบนสถานการณ์แห่งความจริง ต้นเหตุของความขัดแย้งทางสังคมมีด้วยกันสองอย่าง คือ 1. ความแตกต่างทางวัฒนธรรม 2. ความแตกต่างทางเศรษฐกิจ แนวการวิเคราะห์การเมืองของนักรัฐศาสตร์ แนววิเคราะห์เชิงปรัชญาการเมือง การศึกษาวิเคราะห์การเมืองทางนี้มีลักษณะเชิงพรรณนาตีความ โดยอิงหลักความเชื่อ ศาสนา ปรัชญา และประวัติศาสตร์ มาใช้ในปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในแง่มุมของจริยธรรม เพื่อค้นหาคำตอบว่าอะไรคือความดีงาม และความดีงามที่ว่านั้นใช้อะไรเป็นเครื่องตัดสินความสุข หรือเสรีภาพ หรือความเสมอภาค หรือความยุติธรรม แนววิเคราะห์เชิงสถาบันการเมือง นักรัฐศาสตร์ที่เน้นในเรื่องนี้จึงมักสนใจศึกษากฎหมายรัฐธรรมนูญในรูปแบบต่างๆ เพื่อทำความเข้าใจถึงแหล่งที่มาและโครงสร้างของอำนาจและรูปแบบของรัฐตลอดทั้งมีบทบาทหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆของรัฐ แนววิเคราะห์เชิงอำนาจ เป็นแนวคิดทางการเมืองอีกหนึ่งทางที่มองเห็นการเมืองว่าเป็นการต่อสู้เพื่อแสวงหาอำนาจการใช้อำนาจ โดยนักปรัชญาการเมืองมักให้ความสนใจเกี่ยวกับอำนาจในแง่ที่ว่าผู้ปกครองควรใช้อำนาจอย่างไรถึงจะเหมาะสม สามารถทำให้สังคมมีเสถียรภาพและผู้ใต้ปกครองมีความผาสุกได้ทั้งสองอย่างพร้อมๆกัน แนววิเคราะห์เชิงพฤติกรรม การศึกษาทางด้านจิตวิทยาและการอบรมกล่อมเกลาทางสังคม จึงมีส่วนสำคัญที่เกี่ยวข้องกับแนววิเคราะห์เชิงพฤติกรรมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แนววิเคราะห์เชิงระบบ แนวคิดนี้ได้รับอิทธิพลมาจากการศึกษาทางชีววิทยาและนักมนุษยวิทยา และนักสังคมวิทยาเป็นผู้บุกเบิกแนวคิดนี้มาจากการศึกษาระบบสังคม ปัญหาการเมืองไทยกับระบบราชการ ระบบราชการเป็นสถาบันการเมืองที่มีบทบาทสำคัญในการนำนโยบายต่างๆที่ถูกกำหนดขึ้นโดยฝ่ายการเมืองไปปฏิบัติให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ระบบราชการจึงมีความสำคัญต่อการพัฒนาในด้านต่างๆ เพื่อการสร้างความมีเสถียรภาพให้กับประเทศชาติหรือสังคมนั้นๆ หน้าที่ของระบบราชการคือ การทำหน้าที่ในการจัดสรรแบ่งปันสิ่งที่มีคุณค่าในสังคมไปสู่ส่วนต่างๆของระบบสังคมให้ทั่วถึง และเป็นธรรม สอดคล้องกับเป้าหมายของนโยบายที่ฝ่ายการเมืองได้กำหนดไว้ ในกรณีของประเทศไทย ความสัมพันธ์ระหว่างระบบการเมืองกับระบบบริหารราชการไทยมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคือ การที่ข้าราชการประจำเข้ามามีบทบาทและหน้าที่ทางการเมืองเหนือนักการเมือง เนื่องจากระบบราชการได้วิวัฒนาการและมีอำนาจมาอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนมีความเป็นปึกแผ่นที่เหนือกว่าระบบการเมือง ระบบการเมืองไทยจึงเป็นระบบอำมาตยาธิปไตย คือข้าราชการประจำเข้าไปมีบทบาททางการเมืองในตำแหน่งการเมืองต่างๆ เพื่อทำหน้าที่กำหนดนโยบายและเป็นผู้นำนโยบายไปปฏิบัติในขณะเดียวกัน ระบอบการเมืองไทยจึงกลายเป็นการปกครองของกลุ่มข้าราชการ โดยกลุ่มข้าราชการ เพื่อกลุ่มข้าราชการมากกว่าที่จะเป็นระบอบการเมืองแบบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ ลักษณะพิเศษของระบบราชการเช่นนี้จึงก่อให้เกิดปัญหาและผลกระทบต่อการพัฒนาของสถาบันการเมืองต่างๆ ที่จำเป็นต่อการสร้างสรรค์และพัฒนาระบอบประชาธิปไตยให้มีเสถียรภาพอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นบทบาทและหน้าที่ของระบบราชการไทยที่มีลักษณะเบี่ยงเบนไปจากหลักการที่ถูกต้อง จึงกลายเป็นปัญหาพื้นฐานของการเมืองที่สำคัญประการหนึ่ง
ปัญหาการคอร์รัปชัน ปัญหาในเรื่องของคอร์รัปชันได้รับความสนใจมากขึ้นวงการราชการและนักการเมืองมากขึ้น ได้มีการร่วมมือกันระหว่างนักธุรกิจส่วนใหญ่จะเป็นพ่อค้าเชื้อสายจีนกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ทั้งทหาร ตำรวจ และพลเรือน ได้เข้ามามีบทบาททางการเมืองในการคอร์รัปชัน การคอร์รัปชันขยายตัวไปทั่วในระบบการเมือง ในระบบการเมืองที่มีทหารกุมอำนาจ จึงทำให้ทหารเป็นตัวสำคัญในการ ก่อการคอร์รัปชัน ผู้นำทหารและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เข้าไปเป็นกรรมการ หรือที่ปรึกษาของเอกชนและในรัฐวิสาหกิจ ซึ่งทำให้มีรายได้พิเศษในเบี้ยประชุมและยังทำให้เป็นการเปิดโอกาสในการใช้อำนาจใน ทางการคุ้มครองผลการคอร์รัปชันจึงขยายตัวไปทั่วระบบการเมือง ประโยชน์ต่างๆให้กับบริษัทเอกชนเหล่านั้น เพื่อแลกเปลี่ยนกับเงินหรือผลประโยชน์อื่นๆที่มีมูลค่าไม่น้อย การทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างมีอย่างกว้างขวาง มีตั้งแต่การเรียกรับสินบน หรือค่านายหน้า มีการทุจริต มีเจ้าหน้าที่ของรัฐได้รับตำแหน่งไปทำหน้าที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง มักมีการฉวยโอกาสเรียกรับเงินหรือผลประโยชน์ต่างๆ จากผู้ขายหรือผู้รับจ้างเป็นประจำ การทุจริตคอร์รัปชันจากการเรียกรับเปอร์เซ็นต์ในการจัดซื้อจัดจ้างมีอยู่มาก มีการร่วมมือกันสูงระหว่างธุรกิจเอกชนกับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง ทำให้รัฐต้องสูญเสียเงินจำนวนมาก ตัวอย่างกรณีของผู้นำที่มีการคอร์รัปชัน ในกรณีของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ เป็นตัวอย่างของการคอร์รัปชันในระบบการเมืองเผด็จการทหาร จอมพลสฤษดิ์ได้เข้ามามีบทบาทในรัฐประหาร 2490 จอมพลสฤษดิ์ได้ยึดอำนาจจากจอมพลป.พิบูลสงครามเมื่อปี 2500 และผูกขาดอำนาจทางการเมืองจนตัวเองเสียชีวิต หลังจากเสียชีวิตได้มีการตรวจสอบความร่ำรวยของจอมพลสฤษดิ์ จนในที่สุดรัฐบาลได้ตัดสินใจยึดทรัพย์สมบัติของจอมพลสฤษดิ์ให้ตกเป็นของ รัฐเป็นจำนวนมาก ต่อมาได้มีการยึดอำนาจของจอมพลถนอมกิตติขจร จอมพลประภาสจารุเสถียร และณรงค์กิตติขจร ปัญหาเกี่ยวกับเสถียรภาพและการพัฒนาเศรษฐกิจ จากการเมืองที่เปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยส่งผลกระทบให้ประเทศมีปัญหาเกี่ยวกับเสถียรภาพและการพัฒนาเศรษฐกิจ คือปัญหาพึ่งพาจากต่างประเทศ เป็นการพึ่งพาทั้งตลาด เงินทุน เทคโนโลยี เครื่องจักร วัตถุดิบ และสินค้าอื่นๆ ทำให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศพึ่งพาตัวเองไม่ได้ เกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำในรายได้และความแตกต่างระหว่างในเมืองกับชนบท มีการรวมตัวของรายได้และมีความเจริญโดยความมั่งคั่งจากการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนั้นรวมอยู่ในคนกลุ่มน้อยเฉพาะในเขตเมืองและปริมณฑล ซึ่งเป็นที่อยู่ ที่อาศัยของผู้ประกอบอาชีพอุตสาหกรรม การค้า และเป็นสถานที่ประกอบการของภาคอุตสาหกรรม มีพื้นฐานเศรษฐกิจที่สมบูรณ์ ทำให้การจัดสรรแบ่งปันทรัพยากรไปตกอยู่ที่คนกลุ่มน้อยมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้มีความเหลื่อมล้ำต่ำสูงในเรื่องของรายได้ นอกจากนี้คนกลุ่มน้อยยังได้รับความมั่งคั่งจากการมีชีวิตความเป็นอยู่และการมีโอกาสที่จะได้รับการบริการจากสังคมไม่ว่าจะเป็นการคุ้มครองความปลอดภัย ทรัพย์สินตลอดจนการศึกษาจากระบบปัจจุบันที่ดีกว่า ในขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ยังขาดหลักประกันชีวิต ขาดโอกาสที่จะพัฒนาชีวิต ปัญหาการเมืองไทยด้านผู้นำการเมือง ปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นจากการที่ระบบการเมืองไทยจัดหาคนเข้าสู่ระบบการเมืองที่เป็นระบบใช้เงินในการขาดความชอบธรรม มีลักษณะการเลือกตั้งเทียมหรือไม่ใช่การเลือกตั้งนโยบายที่มาจากความต้องการของประชาชน การใช้อำนาจของนักการเมืองสัมพันธ์กับลักษณะของการจัดสรรตำแหน่งทางการเมืองที่มักผูกขาดอยู่ในกลุ่มของคนชนชั้นนำ ที่พยายามต่อสู้แข่งขันพยายามร่วมมือกันเพื่อเข้ามามีอำนาจและรักษาอำนาจทางการเมืองไว้ เมื่อลักษณะการจัดสรรตำแหน่งมีปัญหาก็จะทำให้การใช้อำนาจประสบปัญหาที่ตามมาคือการแสวงหาผลประโยชน์ให้กับผู้ใช้อำนาจและพวกพ้องทางการเมือง มีทั้งประโยชน์โดยตรงและประโยชน์ทางอ้อม ปัญหาทางด้านภาวะผู้นำทางการเมืองที่มีฐานอำนาจมาจากกองทัพ ที่กองทัพได้สนับสนุนทางการเมือง บางคนมีอำนาจพอที่จะทำให้ประชาชนมาสนับสนุนตนได้ พฤติกรรมของนักการเมืองกลุ่มคนเหล่านี้เชื่อว่าตนมีความรู้ดีกว่า ตนควรมีสิทธิปกครองมากกว่าใคร เมื่ออำนาจในการจัดสรรหรือแบ่งปันสิ่งที่มีค่าในสังคมตกอยู่กับคนชั้นนำทางการเมืองที่เป็นคนกลุ่มน้อย ดังนั้นการจัดสรรแบ่งปันสิ่งที่มีค่าในรูปของการตัดสินนโยบายหรือกฎหมาย จึงเป็นเพื่อคนกลุ่มน้อยมากกว่าคนกลุ่มใหญ่ ปัญหาการเมืองไทยกับนักธุรกิจ กลุ่มนักธุรกิจที่เข้ามามีบทบาทในการกำหนดนโยบายทางเศรษฐกิจการเมืองได้ เนื่องมาจากการเติบโตการขยายธุรกิจทำให้กลุ่มมีอำนาจการต่อรองทางการเมือง ประกอบกลุ่มได้มีส่วนร่วมทางการเมือง ร่วมสร้างผลประโยชน์กับกลุ่มอำนาจทางการเมืองเก่าได้แก่ กลุ่มข้าราชการไม่ว่าจะเป็นนายทหารหรือพลเรือน จึงทำให้กลุ่มธุรกิจมีบทบาทสำคัญนอกจากการกำหนดนโยบายทางเศรษฐกิจแล้ว ยังมีบทบาทในการกำหนดการเปลี่ยนแปลงสังคมการเมืองไทยอีกด้วย ที่ผ่านมามีการเข้ามามีบทบาททางการเมืองของนักธุรกิจ ไม่ได้เข้ามามีบทบาทเฉพาะในสภาผู้แทน แต่ยังเข้ามามีบทบาท หรือมีส่วนร่วมในคณะรัฐมนตรี แสดงให้เห็นถึงความพยายามที่พวกเขาต้องการเข้ามามีอำนาจทางการเมือง เพื่อปกป้องผลประโยชน์และเพิ่มอำนาจทางเศรษฐกิจให้กับตน โดยอาศัยใช้การเลือกตั้งและตั้งพรรคการเมือง บางคนที่เป็นนักธุรกิจสามารถเข้ามาเป็นรัฐมนตรีได้ นอกจากนี้ในการดำเนินพรรคจำเป็นต้องใช้เงิน การบริจาคจากนักธุรกิจจึงจำเป็น ความสัมพันธ์ระหว่างนักธุรกิจกับพรรคการเมืองเช่นนี้ จึงทำให้พรรคของนักธุรกิจมีมากขึ้น จึงทำให้เกิดการเลือกตั้งที่เป็นเรื่องธุรกิจมากขึ้นด้วย ก็คือมีการใช้เงินหรือแจกจ่ายเงินรวมถึงการซื้อคะแนนเสียง นักธุรกิจเหล่านี้มีแนวโน้มจะใช้วิธีดังกล่าวในการเข้าสู่ตำแหน่งทางการเมือง การซื้อตำแหน่งภายในพรรคหรือใช้เงินทุ่มในการหาเสียง อาจสรุปได้ว่าผลประโยชน์ดังกล่าวมักเป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้าตา เกียรติยศ ชื่อเสียง ความมั่งคั่ง ร่ำรวย อิทธิพลทางการเมืองและได้รับโอกาสทางด้านต่างๆเหนือกว่าคนส่วนใหญ่ในสังคม หรือการมีสิทธิพิเศษในทางสังคม นั่นก็คือถ้าเป็นชนชั้นนำทางด้านทหารและข้าราชการ ผลประโยชน์สำคัญก็คือ การได้รับเลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง การได้รับการจัดสรรงบประมาณแผ่นดินที่ต้องการ การไม่ต้องถูกตรวจสอบจากสังคม ตลอดจนมีโอกาสได้รับประโยชน์ด้านอื่นจากตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใช้อำนาจ ทั้งประโยชน์ทางการเงิน เศรษฐกิจ การมีพวกพ้องและลูกน้องบริวารมากมาย ส่วนชนชั้นนำจากพรรคการเมืองที่เข้ามามีตำแหน่ง และใช้อำนาจทางการเมือง ผลประโยชน์ที่สำคัญที่สุดของพวกเขาคือ การมีตำแหน่งสูงๆทางการเมือง การสร้างชื่อเสียง เกียรติยศให้กับวงศ์ตระกูล การมีโอกาสได้รับเลือกตั้งอย่างต่อเนื่อง และสามารถเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลได้เสมอ การมีโอกาสแสวงหาเงินทองและทรัพย์สินจากการมีตำแหน่งทางการเมือง และการใช้อำนาจที่ได้กล่าวไว้ตลอดจนได้ผลประโยชน์ทางธุรกิจหรือด้านเศรษฐกิจจากธุรกิจของพวกพ้องที่ใกล้ชิดและมีผลประโยชน์ตอบแทนกัน